โอเค อันนี้แอดก็แกะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ที่ฉีกครึ่งนะคะ พอเราแกะเสร็จใช่ไหม เราก็ต้องล้างน้ำแบบนี้เลย เกิดไม่ล้างไม่ได้นะ ต้องล้าง ไปน้ำแรก ค่ะ น้ำที่สองนะ ล้างแค่นี้ก็ได้แล้ว ก็เอาขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวก็ไปทอดกัน นี่เป็นปลาดำนะ โอเค ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็ทอดนะคะ นี่ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะมาเริ่มทอดให้ดูนะ ตัวแอดเองแอดจะใส่น้ำมันเยอะนะคะ เพราะว่ามันจะได้กรอบง่ายๆ น้ำมันมันจะทั่วถึงตัวปลา ประมาณนี้ก็ได้แล้ว พอน้ำมันร้อนเราก็เบาไฟนะ โอเค ไฟเบาๆ ก็รอน้ำมันร้อน นี่ปลา โอเค น่าจะเริ่มร้อนแล้ว ทีนี้เราก็เบาไฟนะคะ แล้วก็ปาใส่ไปได้เลย บูมเตรียมหาจานให้หน่อยดิ โอเค เราก็ทิ้งไว้อย่างนี้แป๊บหนึ่ง คอยดูนะ แบบพอสีมันเปลี่ยนอะเราก็เริ่มคนๆไปเรื่อยๆ อันนี้ สีเริ่มได้แล้ว พอสีมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีที่แบบ เริ่มจะกรอบอะมันจะออกแบบเหลืองๆหน่อย เราต้องแบบคนบ่อยๆ อุ้ยหล่น อีกสักแป๊บหนึ่ง ระวังไหม้นะคะ ตอนพอเวลาสีมันเริ่มเปลี่ยนอะต้องระวังไหม้นะ น่ากินมาก สักแป๊บหนึ่ง แม่ดูสีนะ เนี่ย ไฟเบาๆนะ โอเคไป พอมันเริ่มกลายเป็นสีน้ำตาล นี่ ได้แล้ว ทีนี้เราก็เอาน้ำมันทิ้ง เอาน้ำมันทิ้ง ให้เหลือไว้นิดนึง น้ำมันอะ เนี่ยน้ำมันเหลือเอาไว้แบบนิดนึง โอเคไหมสีเปลี่ยนแล้ว ตอนนี้มันจะยังไม่กรอบนะ ต้องรอให้แบบมันเย็นนิดนึงนะ มันถึงจะกรอบ ตอนมันร้อนมันจะยังแบบไม่กรอบ โอเค ทีนี้ก็สูตรของแอดก็คือใส่น้ำตาลนะคะ ช้อนนี้เลย ใครชอบกินหวานก็ใส่เยอะหน่อย ของแอดใส่3ช้อนนะคะ กี่ช้อนแล้วอะ ไป ตรงนี้แหละที่ต้องแบบไฟเบาๆ ให้น้ำตาลมันละลาย แล้วก็คอยดมกลิ่นนะคะ น้ำตาลมันจะแบบ เริ่มมีกลิ่นไหม้ๆอ่ะแบบนั้นอ่ะ คือจะอร่อยเลย เอาไฟเบาๆคั่วน้ำตาลให้ละลายเคลือบตัวปลาให้หมด ไฟเบาๆนะ ตรงนี้ย้ำเลยไฟเบาๆ เนี่ยกลิ่นน้ำตาลจะเริ่มมาแล้ว นี่ดูน้ำตาลมันจะกลายเป็นสีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลอะ ตอนอยู่ในกระทะมันจะยังไม่กรอบนะคะ ลูกค้าต้องสังเกตสีของปลานะ เนี่ยได้แล้ว ทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายเร่งไฟให้น้ำตาลมันแบบไม่ไหม้นิดนึง มันจะได้อรรถรส โอเคพอปิดไฟ เอาใส่จานได้เลย ได้แล้ว นี่คือ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มันจะยังไม่กรอบนะทุกคน ก็คือต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนี่เป็นปลานี้เลยนะที่นั่งแกะเมื่อกี้ ก็รอให้มันเย็นก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง โอเคอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเริ่มเย็นแล้ว เนี่ยพอเริ่มเย็นแล้วมันจะกรอบ นี่นะ หาตัวที่แบบ เนี่ย เดี๋ยวลองฟังเสียงนะกรอบไหม กรอบมาก คือเวลาทอดเสร็จแล้วอ่ะลูกค้าต้องรอแป๊บนึงนะ อันนี้คือแม่ค้าชอบกินแบบหวานๆใส่น้ำตาลเยอะ เนี่ยกรอบ กรอบมากเลยดูนะ เนี่ย โอเคคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่มาบอกวิธีทอดปลาให้กรอบนะคะปลาชิงช้าง ใครสนใจก็สั่งได้เลยนะคะปลาชิงช้างมี3ไซส์นะคะไซส์ใหญ่110 บาท ไซส์กลาง120แล้วก็ไซส์เล็กก็คือตัวนี้130 บาท แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบแบบไซส์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากค่ะไปแล้วบ๊ายบาย